ครับพอดีมีพรานน้องๆรุ่นใหม่นะครับเขาเข้าป่าแหละซึ่งที่นี่ส่วนมากเนี่ยเขาจะไม่ค่อยได้ทัดแต่โดยเฉพาะพรานปิดนี้เห็นข้าวแล้วได้มาทุกที่ นะครับซึ่งอยากจะรู้ว่าก่อนที่เราจะเข้าป่านี่เราต้องทำปรือก่อนนะครับ
อันดับแรกข้าไปถึงเรา ถ้าว่าเราไม่รู้ว่าตรงนี้ก็ปิดป่าไม้เปิดป่าไม้เราเปิดเลย
อ๋อเปิดป่าก่อน
โดย มันเปิดป่าแต่ก่อนคือ
มีกาตาเปิดป่า
มีอันเปิดป่าห้าเดินแล่ที่ว่าใบไม้คว่ำมาสักใบ
ครับ ครับ
อะไรก็ได้ที่ใบไม้คว่ำเนี่ย
อ๋อ ใบไม้ความ
ซึ่งพลิกว่าช่วยแล้วซึ่งพลิกว่ากาตาซึ่งพลิกให้จ้ะมาพุทธังเปิดป่าธัมมังเปิดตาทั้งเปิดป่าแล้วก็พลิกให้นั่นแหละครับง่ายเท่านั้น
ฟลิป ฟลิก ฟลิกไอ้ แล้วก็สามารถที่จะเดินป่าได้เลย
ได้เลย
นะครับวันนี้ต้องก็ขอบคุณมากนะครับพรานพิษนะครับแนะนำวิธีเปิดป่านะครับพี่น้องครับ
มันแหละ
นะครับนี่ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเพื่อฐานคือปลาดไม่มีทางออกเพื่อเข้าป่า
มันเลย เดี๋ยวไอ้นี่ทำงานก็อนุญาตก็
นะครับ ต้องกะ
อนุญาตเจ้าที่เจ้าป่าเจ้าลง
โอ้การนี้เหี่ยวการนี้ไทยอุจจาระปัสสาวะนี่ก็ต้อง
มัน ต้องก็อนุญาต
ขออนุญาตหมดนะเวลาเข้าป่านะ
มันไปถึงถ้าเราเทศมึงเดียวว่าก็อนุญาตกันเจ้าที่เจ้าป่าเจ้าลงเจ้าเขาก็อนุญาตเดี๋ยวสักที่
ครับ อ๋อ อ๋อ
ถึงบอกถ้าเราเทศมึงขี้ตาจีแล้วก็
ครับ
เราไปถึง ก็อนุญาต
ครับ
เจ้าโดเจ้าที่เจ้าดงเจ้าป่าก็อย่าเดี๋ยวอันได้ลูกจางไม่ได้ลูกจางไม่ได้สับประมาได้เลยเนี่ยลูกหลานก็ออกขี้สักที่
ครับ ครับ เอา
นั้น
แล้วก็ผมอย่างตรงไรจังเห็นเราไม่ดีว่าปลานพิษนี่เข้าป่าถึงเห็นบางที่ไปนอนอยู่ตามป่าตามถ้ำมันผมตรงไรว่าไม่คลาดมั้งเหรอ
ไม่คลาดไม่คลาด
เพราะว่า
ได้
ไม่คลาดผัว
เพราะว่า ถ้าว่าเราไปเล่ถ้าต้นไม้น้อย
ครับ
ที่เป็นรูปสัตว์
ครับ
ที่ว่าจะ จะมาโรเล่เนี่ย
ครับ
ต้นไม้จะเป็นรูปเพ
อ๋อ
ถ้าไม้เยอะๆนะ
ครับ
มันจะเป็นรูปนะ ถ้าเป็นรูปคน
ครับ
ไปอยู่ได้
อ๋อ
แต่ถ้าว่าเป็นรูปสัตว์อย่าไปนอน
อ๋อนะ
นั่นรูปสัตว์มันมีสัตว์เสือก็มีเราเรียกเป็นมาก็มีเป็น้ช้างก็มีเป็นอะไรก็ได้
โอ โอ้ในป่าเยอะนะ
ในป่าใหญ่
ครับ
มันเป็นรูปสัตว์ไปอะแต่ว่า
แต่ว่าก่อนที่เราจะไปนอนทำเป็นห้างหรือว่าไปผูกเปลนะเราต้องเละเรียบร้อยก่อน
นั่นเราเล่กัน นั่นนะ เรียบร้อยเดี๋ยวถึงเราไม่ได้ทำห้างแล้ว
ครับ
เราต้องไปซื้อนั่น
อ๋อต้องถือกันแล้ว
ต้องซื้อที่นั่น
อ๋อต้องถือทีนะ
ไปถึงซื้อตะบาทหนึ่ง
อ๋อต้องถือบอกว่าเรา
ว่า บริเวณนี้ที่ของผมเนี่ยนะผมซื้อไว้ตะบาทเดียวนะ ซึ่ง
อ๋อ
จัดได้ติดไรแล้วก็ไม่สามารถเข้าได้
ครับอ๋อ
เราจะไม่ให้เข้าเลยเราขึ้นทำห้างได้
อ๋อทีนี้คือขึ้นแต่ห้างได้นอนได้นะ
มัน
โอ
ซึ่ง้ห้างเมื่อนะเวลาเหี่ยวบนห้างนี่
ครับ
ต้องทำบ่อยเพ้ยขึ้นไป
อ๋อนะ
เหี่ยวเพลือ
ไม่
ไม่ได้
ไม่ได้เหยียวเผื่อได้ไม่ต้องทำเหยียวเรียบร้อยบอกหน่อยไปเลยว่ามาเททิ้งข้างหลัง
มันหรือว่าลุง มันหรือว่าลุงมาถึงก็อนุญาตเนี่ย
อ๋อ
แล้วก็ถ้าว่าเรากี่ไอ้ลุงอ่ะบอกไปแม่น่ะเหี่ยวแต่
ไม่ใช่ว่าเราเน่งๆคิดที่เหยียวแล้วก็เหยียวปานมาจากข้างหลังไม่ได้ต้องเหยียวบนห้างเหยียวเทคกันต้องมาเททิ้งข้างหลัง
ไปนอน ไม่ได้ มันแหละโดนแหละ
โอ้ โอ้ครับ
โดนแหละไม่ทิ้งกระทิ้งแหละโดน
นั่นแหละ ก็ไม่ทิ้งก็ทิ้งตรงมาแบบแปลกๆไอ้นะทิ้งนะ
แปลกๆไอ้แหละว่าในป่าก็มีเทพารักษ์
ก็มีเทพารักษ์นะครับหลายคนอาจจะไม่เชื่อนะครับแต่นี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลและคนที่เคยประสบการณ์โดยเฉพาะพรานป่า
คุ้มครอง นั่นแหละ นั่น
นะครับ วันนี้ก็นำมาอีกสาระเรียนรู้นะครับสำหรับ
อดีตอดีต
ผู้ที่จะเดินป่านะ
อดีตอดีต
ครับผมขอบคุณมากครับพรานพิษครับสวัสดีครับ